บ่ให้บ่ให้ขี่รถขี่รถ สบายดีกล้องเด้อ สบายดีสบายดีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเกสรสาวผู้ไทย channel จ้ะทุกคนมื้อนี้น้องเก๋ก็บ่ได้ไปเสื้อนะทุกคนนะอยู่เฮิรน โอเค เออเออเออ เออขี่รถขี่รถมื้อนี้ก็เอาหลานนะทุกคนเนาะก็เพชรเวเฮิรนแม่เพิ่นก็ ไปแม่โอ้ เอาไปหากินทุกคนเอาขี่รถลูกขี่รถ ขี่รถเออ เออขึ้นขึ้นขึ้น บ่ให้บ่ให้คนเก่งแฮง ไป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 ทุกคนเพิ่นจะขี่รถหลานเกนะ อยู่นี่อยู่นี่ลูกมิดมิดก่อนมิดก่อน เอาหลานทุกคนเอ้ย มิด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 ได้ขี่รถแล้วลูก
ให้รถก่อน
มีเจอบ้าง ใช่โยดู เออโทรศัพท์เยี่ยมมันไปบายบายโทรศัพท์ดู ตอนนี้ก็ออกมานอกแล้วทุกคนเนาะเจ้าแฟนนี่คือแบบให้เฮ้อน้องเก๋พาขี่รถเนาะทุกคนไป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 เดี๋ยวนี้นะทุกคนเลย มีคนทางหลังนำนะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องเก๋สิมาเอ็ดคลิปเอาหลานเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างขี้ให้บ่ อันนั้นก็บ่มีทุกคนเอาจับเอา กอดแอวเด้อเด็กเอ้ย โอ้ เส้นทางทุกคนเลย เป็นห้อย อ้าย นี่ก็คำเติบนะทุกคน ขมีดไว้เยอะใส่ข้าวแล้วค่ะ หลานนะ เพิ่นบ่เฮอน้องเก๋ใส่ ไว้เพิ่นน้องเก๋พาขับรถเลาะทุกคนเลย ก็เลยต้องขับรถเลาะ คันขับรถอันนี้นะเพิ่นน่ะมีดโลด โอ้โอ้เทคนิคเอาหลานคนเดียวโอ้ย หลานคนเดียวสองคนไขประตูทุกคนเลย ต้องไขแบบนี้แหละ แล้วมีคนลงไปไขคือดิ มีแต่เจ้าเด็กทั้งหมดติดอยู่หลังนี่กะ เลขพี่เลยแล้วนี่ เลขหนึ่ง ไปจ้าลุยอ้าย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายอุ้ยอุ้ยเกือบต่ำโหแล้ว เกือบต่ำโหแล้วโอนเลย ท่านี้เด้อ ลงปิดประตูก่อน อย่าเอ็ดนั่นกะ นี่เนาะทุกคนเนาะ ภารกิจเฮา หมดเอ้ย เจ้าให้แล้วบ่แบบนี้นะ ไปเจอ สบายดีก่อน สบายดีก่อนแฟน ไม่มีคนสบายดีเลย สงสัยจะกินขนมแล้วทุกคน พาไปคนซื้อขนมไปก่อน บ่มีคลิปลงทุกคนเอ้ย บ่มีเวลาว่าง เอาหลานเลยถ่ายคลิปนั่นการเอาหลานเธอเบิ่งมือหนึ่งเนาะ ว่าเป็นยังไงนี่ก็ตอนค่ำๆกี่เอ็ดไปถึงเยอะ ขับรถเลาะคือเก่าทุกคนเอ้ยคันบอกว่าพาเพิ่นเลาะนึกเพิ่นก็สิฮ้องไห้อยู่ได้หลานน้องเก๋นี่เลย ถ้าแม่เพิ่นยังบ่มาเด้อปะนี่ เพิ่นไปเวเพิ่น ไปหากินนะทุกคน เก๋ก็สิขับรถเลาะ เบิ่งบรรยากาศแถวบ้านได้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศแถวบ้านยามค่ำๆฝนก็ตกทุกคนเลยตกแบบลิ่นๆมานี้นะตกก็ตกมีแห้งไปเลยตกแบบพอดีทางคนทางเป๊ะนะทุกคนเนาะ เพิ่นโซหลายอันนี้อยู่บ้านเกสิตั้งตามถนนทั้งหมดเลยทุกคนเลย อันนี้ก็สิใกล้กับตัวเมืองอยู่ประมาณจัก3 กิโลนะทุกคน แล้วน้องสลิน สามเอ้ยเด้ไม่มีใครมาเลี้ยงหนมหนูเลยเหรอ อ่ะตอนนี้รีบอินเตอร์ หิวขนมมาลูกปะ ต้องได้พาไปซื้อขนมนะเลยคนเลยจังเศร้าแต่ละคนนะเดี๋ยวไปนี่ไปแวะหาซื้อขนมอีกก่อน เด็กๆก็ร้องไห้อยากกินขนม นี่นะทุกคนอันนี้เป็นอ่างน้ำประปา ประจำบ้านนาเดือนี่ทุกคน นี่จ้าบิ๊กวิวบิ๊กวิว นี่เป็นห้องการบ้านบ้านนาเดือ นี่ร้านขนมเขาอยู่ทางหน้านี่ กุ๊ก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  เฮ้หมาบ่ กุ๊ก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  เอาบ่กินขนมบ่ อ่ะบ่กินก็บ่กินเอาไปซะ พี่เนาะ ไปเชโอน หืม ไปเบิ่งเพ้อ โอ้ขับไปเรื่อยๆทุกคนเอ้ยกินเยอะวิดบ้านแล้วนี่กะ ไปเชโอนกลับเนาะ กลับเนาะกินบ่นมนะ โอ้ยอย่าไปเซ่อสา ว่า โอ้ยอย่าไปเซ่อ อืม ไปเรื่อยๆบ่ ກັບເນາະ. ເອັດເພີ ເອັດເພີ ກັບບໍ່? ເປັນເພີ ລອງໂຄ້ງກັບເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບໍ່ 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 ບໍ່ໄດ້ ກັບແກ່ ກັບແກ່ ກັບແກ່ຢູ່ທາງໜ້ານະໂອນ. ມາໂຍເພິ່ນຂັບລົດ ຂັບລົດເລາະນະທຸກຄົນ ຊື້ຂະໜົມ ຈັກເພິ່ນຊິເຊົາໃຫ້ຫຼືບໍ່. ນີ້ລະຈ້າ ຊີວິດນ້າລ້ຽງດ່ຽວ. ຮອດແລ້ວຈ້າທຸກຄົນ ຮ້ານຂະໜົມ. ເອົາຂໍ້ມູນ ເອົາບໍ່? ເອົາບໍ່? ຄົນລະຖົງ. ເອົາ ສະລິນນະ ກິນເພີສະລິນຈະໄດ້ເພີ. ໄປ ໄປ ໄປເບິ່ງໄປ. ສະລິນຈະໄດ້ເພີ. ໂອນ ໂອນ ສະລິນ ສະນິລິນ ເມືອເນາະ. ບາຍບາຍແດ່ສະລິນ ສະໂອນ ບາຍບາຍແດ່ໂອນ. ຕອນນີ້ກະພາເພິ່ນຊື້ຂະໜົມ ແລ້ວກະຊິພາກັນກັບນະທຸກຄົນ. ນີ້ປະມານນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວ ທ້ອງຟ້າກະຄືມາທຸກຄົນເນາະ. ເພື່ອນນ້ອງເກກະຢູ່ທາງຫຼັງໂຮງຮຽນມາເດີທຸກຄົນ ຍ່າງໄປນີ້ກະແມ່ນເລີຍ. ແຕ່ນ້ອງ ແກະ ແກະ ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວ ແຕ່ນ້ອງເກກະຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຢ່າຖ່າຍກໍບໍ່ເປັນຖ່າຍໄປເລີຍ ດຽວພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍນະສະລິນ ບາຍບາຍນະໂອນ.
ບາຍ.